สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่าเมื่อคืนสุดช็อกไปอีกคู่ครับสำหรับสิงห์บลูเชลซีครับออกไปเยือนเซนต์เจมส์ปาร์คครับเมื่อคืนเจอนิวคาสเซิลล่อไป 1-0 จากโจวิลล็อกนะครับสุดช็อกจริงๆนะแกรมพอตเตอร์เนี่ยบอกว่าโอ้โหสิงห์บลูเชลซีตอนนี้ฟอร์มอยู่ในสถานการณ์ที่แย่มากนะครับแกรมพอตเตอร์ครับก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยจะไปเติมพลังงานกันช่วงบอลโลกนะและกลับมาพยายามกันใหม่อีกครั้งในครึ่งฤดูกาลหลังนะครับมาฟังกันหน่อย เมื่อคืนครับโอ้โหแกรมพอตเตอร์พาสิงห์บลูเชลซีออกไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คครับเจอสาลิกาดงนิวคาสเซิลล่อไป 1-0 จากประตูชัยของโจวิลล็อกในนาทีที่ 67 นะครับ ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครมาเลยครับ 5 เกมติดต่อกันในลีกนะครับแถมเป็นการแพ้ 3 เกมรวดอยู่อันดับ 9 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นนะเวลานี้โอ้โห หลังจบเกมที่เซนต์เจมส์ปาร์คเมื่อคืนครับแกรมพอตเตอร์ก็ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตเนี่ยเขาก็บอกว่า เราเนี่ยเริ่มต้นได้ไม่ดีในแง่ที่ว่าเราเสียลอฟตัสชีกไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อาร์ชปริเกต้าก็มีปัญหาจนต้องเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยกำลังมั่นใจสุดๆเลยนะกดดันใส่เราด้วยการเล่นฟุตบอลในระดับความเข้มข้นสูง คุณเนี่ยสามารถเห็นได้ถึงโปรแกรมการแข่งขันที่มันแตกต่างกันของทั้งสองทีม พวกเขาเนี่ยลงเล่น1เกมต่อสัปดาห์ส่วนเราเจอตารางที่หนักและเรื่องนี้ก็ถูกแสดงออกมาแล้ว แต่เราก็เล่นผิดพลาดกันเองมากเกินไปนะซึ่งมันมีหลายครั้งที่เรารอดตัวไปได้แต่เกมนี้เราเล่นด้วยคุณภาพที่ไม่ดีเลย เป็นเกมที่มีโอกาสทำประตูกันน้อยทั้งคู่แล้วก็นิวคาสเซิลก็เป็นฝ่ายได้ประตูชัยต้องให้เครดิตพวกเขาพวกเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะแล้วก็สนามนี้ก็เป็นงานยากสำหรับคนที่มาเยือนหรือว่าทีมที่มาเยือน คุณอาจเห็นได้ว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนิวคาสเซิลทำให้เราถอยลงไปและเราไม่สามารถออกจากแดนตัวเองได้มากเท่าที่เราต้องการดังนั้นเนี่ยครึ่งหลังเราจึงแก้ไขด้วยการส่งผู้เล่นลงไปเพิ่มในแดนกลางนะ เราตอบสนองได้ค่อนข้างดีและมีจังหวะยิงที่ดีของกาลาเกอร์แต่แล้วเนี่ยก็มีจังหวะที่แผงหลังของเราค่อนข้างจะหลวมไปหน่อยทำให้เราเสียประตูจากการจบสกอร์ที่เฉียบคมของโจวิลล็อกนะเห็นไหม เมื่อสกอร์ 1-0 นะครับมันก็เป็นเรื่องของความสดแล้วกันช่วงท้ายเราพยายามแล้วแต่ขาดคุณภาพในการยิงประตูที่ต้องการแต่เราเนี่ยต้องทำอะไรให้มากกว่านี้หากจะบอกว่าเราไม่สมควรแพ้ เราเนี่ยต้องเล่น 13 นัดใน 6 สัปดาห์เนี่ยด้วยเหตุผลที่ต่างกันซึ่งมีหลายนัดเป็นเกมเยือนสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นและเป็นความท้าทายที่หนักอึ้งทำให้เราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ ตอนนี้เราจะเบรกบอลโลกนะและเราจำเป็นต้องกลับไปเติมพลังจากสิ่งต่างๆเราเนี่ยผ่านในช่วงเวลาที่ลำบากมาแล้วเราต้องฟื้นฟูเรามีเรื่องดีในหลายๆเรื่องแต่ก็มีเรื่องแย่เหมือนกันบางทีคุณต้องยอมรับอุปสรรคต่างๆที่คุณเจอ มีหลายคนครับที่จะไม่ได้อยู่กับเราในช่วงฟุตบอลโลก แต่คนที่ยังอยู่จะร่วมฝึกซ้อมกับเราและพยายามกันอีกครั้ง และเมื่อถึงวันที่กลับมารวมตัวกัน ก็ยังเหลือการแข่งขันอีกมากเลยในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเราจะสู้ต่อไปนะนี่ก็คือคำพูดของแกรมพอตเตอร์ที่มีต่อเกมเมื่อคืนนี้ บุกไปเซนต์เจมส์ปาร์คก็ไปเจอล่อ 1-0 นะครับถือว่าอ่วมไปเลยสำหรับสิงห์บลูเชลซีในตอนนี้ ฟอร์มถือว่างัดไม่ขึ้นยังเมาหมัดอยู่นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นนี่กับคู่นี้เมื่อคืนนี้เนี่ยคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับจัดไปวัยรุ่น